กลับมา แล้วครับเมื่อกี้แวะไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินนะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกใครชอบกินมั่งนะเฮียชอบอุดหนุนลุงตอนดึกๆนะครับผมกลับมาก็แวะซื้อนะโหกากหมูเจียวอร่อยมีกากหมูเจียวเสร็จปุ๊บมีหนังไก่เจียวด้วยโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยก๋วยเตี๋ยวเฉยๆนะอร่อยที่กากหมูนี่แหละนะ เฮ้ยทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมไอตัว เนี่ย นูเนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะฮะก็ไปลองหากันดูนะครับผมคลิปนี้ก็ วีล็อกธรรมดานะฮะเดี๋ยวจะนั่งประกอบ เอช ไอ อาร์ เอ็ม ต่อนะจริงๆไม่ให้ต่อหรอกยังไม่ได้ประกอบเลยปะโทนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว วันนี้นั่งทำเมื่อคืนนี้นอนตีห้าเลยปะโทเอ้ย แล้วก็ มาอัปเดตนิดนึงคือ ของที่ จะทำกิจกรรมแจกให้น้องเนี่ยตอนนี้เริ่มเยอะมาก เยอะมากๆมีพี่ส่งมาเกินแบบ โหเฮ้ยแล้วแบบ ของที่ส่งมามันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ของธรรมดาเลยอ่ะทุกคน ผมโคตรเครียดเลยนะ คือเป็นตัว limited ทั้งนั้นตัวแพงๆทั้งนั้นตัวหายากบ้างอะไรบ้าง ผมเครียดเครียดมาก คือเราให้เด็กอายุสิบเจ็ดปีอ่ะ คือผมต้องหาวิธีการแจกที่มันรัดกุมมากๆแต่คือว่า อี พี ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ผมจะแจกแล้วแต่คือว่า ศูนย์ศูนย์ ก็คือว่าตัวไอตัว ที่ผมเอามาโชว์อันแรกนะแต่คือว่าของที่พี่เขาส่งมาให้เนี่ย เด็ดดวงทุกตัวแพงทุกตัว ผมต้องหาทางออกที่มันดีผมกลัวผมกลัวดราม่า ผมกลัวดราม่ามากๆ มีใครแนะนำผมได้บ้างนะครับ ซึ่งผมอยากให้เท่าเทียมกันในการแจก ผม คงต้องหาวิธีการบางอย่างแล้วผมจะมามาบอกว่าผมจะแจกยังไง ผมอาจจะโอ้ มันละเอียดอ่อน ไม่กล้าเลยนะฮะเพราะว่าของแต่ละอย่างมาแบบแล้วของพวกนี้มาแบบ มีแบบบางคนเขาไม่ได้มีอยู่นะ บางคนไม่ได้มีอยู่นะบางท่านที่ส่งมาให้เนี่ยไม่ได้มีGUNPLAอยู่ อยากร่วมกิจกรรมเขาสั่งซื้อGUNPLAและส่งมาให้เฮียที่มาแจกโอ้โหเฮียแบบ โคตรเครียดเลยบอกได้เลยเครียดมาก เราจะทำยังไงให้น้องไปถึงมือน้องคือคือจริงๆนะมันถึงมืออยู่แล้วล่ะแต่คือแบบ ทำยังไงให้มัน เท่าเทียมกันนะฮะขอคิดนิดนึงนะฮะ กิจกรรมคงต้องไล่แจกเริ่มไล่แจกแล้วครับผมเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารคงต้องมาไล่แจกนะฮะแต่คือว่า เดี๋ยวอัปเดตกันพรุ่งนี้มาอีกโหยังเด็ดเลยเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ก็ขอประกอบก่อนนะครับโตลุงทุกวันเลยนะฮะหักโหมมากนะฮะก็คือว่าร่างกายต้องพักผ่อนแต่คือว่าทำทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มปล่อยคลิปรีวิวแล้วนะฮะ vlog ก็ควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าของส่งมาเยอะด้วยแล้วก็เอาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าพลังการให้เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับผมไม่คิดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมบอกไปว่าผมจะแจกคนเดียวแต่ปรากฏว่ามีพี่ๆ ติดต่อมา ร่วมให้ผมก็ น้อมรับครับแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันก็ยินดีครับผมนะฮะแต่คือว่าเริ่มเครียดแล้วว่าจะแจกยังไงให้เท่าเทียมกันทั้งหมดนะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน สู้ๆและขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมไป ทำงานต่อประกอบกันผ้าแล้วก็นอนพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย Good night ครับ
Tomorrow.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โอ้ถึงออฟฟิศแล้วครับผมวันนี้กินข้าวไก่กระเทียมไหมเป็นไงอ่านะฮะ ก็คือว่าไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะกินอะไรเฮ้ยถามนิดนึงใครมีปัญหาแบบนี้มั่งเฮียนี่นะเห็นไหม เห็นอะไรที่มันผิดปกติปะ คือเวลาเราขนไปขนมาหรือจับมาลงมาเล่นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นอันเล็กๆอันใหญ่ๆนะคือแบบตัวเล็กตัวใหญ่ดูดิเขาหายนะ ทุกคนเคยมีปัญหานี้ไหมนะซึ่ง เคยเฮียเคยเห็นแวบๆนะว่ามีร้าน มีคนรับ รับสั่งนะไอ้ที่เขาแบบเนี้ยนะคอมเมนต์มาให้หน่อยว่ามีใครรับสั่งหรือว่า ควรที่จะ อันนี้เป็นแค่เหตุผลเดียวแต่คือว่าประเด็นก็คือว่าอันเนี้ยจะจะไปซื้อตัวใหม่หรือจะไปหาซากหาเศษอะไรเงี้ยมา มาก็ได้แต่คือว่าอันเนี้ยมันเป็นโยโกฮาม่าแต่แต่ ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เป็นตัวอื่นเงี้ยเฮียก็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 มีแบบหายอะอย่างที่บอกคือมีนู่นมีนี่หายอะชิ้นส่วนเนี่ย เฮ้ยเคยเห็นไหมมันมีคนรับสั่งแต่คือมันมันไม่รู้ว่ามันเป็นรายละเอียดมันเป็นยังไงนะคือถ้าเกิดใครเคยสั่งอะส่งให้หน่อยเฮียขี้เกียจหาข้อมูลว่าอะไรยังไงนะก็เนี่ยเห็นไหมเขาหายอ่าดูไปบางทีมันก็ดูแปลกๆอ้าว ดูไปดูมาอ้าวเขามันหายไปนี่หว่านี่แหละนี่แหละเป็นสาเหตุนะฮะผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้วล่ะแต่คือว่าจำไม่ได้มีคนขายชิ้นเล็กๆเป็น part ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยหารุ่นกับหาชิ้นส่วนอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะสั่งได้ง่ายๆนะครับผมผมก็เลย มาลองถามทุกคนดูว่า ใครเคยสั่งบ้างใครเคยเนี่ยทำชิ้นส่วนไหนหายเงี้ยบางทีชิ้นส่วนสำคัญสำคัญนะ ก็ ไม่มีผลเหมือนกันเพราะบางทีแบบโอ้โห เวลาจับแล้วมันหลุดปึ๊กหายไปแล้วก็หาไม่เจอ เนี่ยแล้วนี่ก็ค่อนข้างสำคัญแต่เผอิญว่าอันนี้มันเป็นตัวเล็กนะเกิดเป็นตัวใหญ่ๆเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่าแบบอะไรอย่างเงี้ยหายก็ เสียดายเหมือนกันนะก็บอกหน่อยนิดนึงแล้วกันว่ามีไหมนะครับผม ทิ้งคอนแทคไว้เฮียในใต้คลิปก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับผมกินข้าวก่อนนะวันนี้ทำงานวันนี้วันอาทิตย์เงียบเหงาเงียบเหงาฝนจะตกอีกแล้วนี่หว่า เห็นเมื่อกี้บอกมีอะไรนะมีตู้อะไรนะ
มีตู้ของเล่นข้างล่าง
จริงเหรอเป็นตู้อะไร
ตู้ใหญ่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อเช้าผมเดิน
กาชาปองเหรอ
น่าจะกาชาปองแต่ว่ามันมีหลายตัวเลยนะ
เออ เออเดี๋ยวลองดูไปดูเพราะว่าเริ่มมี มีมีของเดิมๆเราก็เคยให้ดูแล้วแต่มีตู้ใหม่ไงมีหลายตู้ปะ
โอ้ยอันนี้ตู้ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเหรอ เดี๋ยวลงกินข้าวเสร็จลงไปดูกันดีกว่าว่าเป็นไงขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะไป เฮ้ยทุกคนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มีตู้อะไรนะตู้อะไรนะ
ตู้ของเล่นข้างล่าง
ตู้ของเล่นใช่ไหมเห็นน้องบอกว่าเป็นตู้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามันเป็นตู้อะไรแต่คือว่ายังไม่รู้นะยังไม่เคยเห็นเลยแต่เป็นตู้ใหญ่ใช่ป่ะ
ตู้ใหญ่ตู้ใหญ่
ไปไปดูกันดีกว่าป่ะ นี่ไงถึงแล้ว เนี่ยเป็นตู้ตู้ เอ่อ เนี่ย เมื่อไป เลือกได้นี่ไงเลือกได้ว่าจะเอาอะไรจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนตู้เหมือนเหมือน กล่องสุ่มนะเพราะว่ามันเลือกไม่ได้ไงเห็นป่ะมันจะรันออกมาถ้าเราจะเอาเป็นแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นกล่องสุ่ม นะเห็นป่ะ เห็นป่ะเนี่ยแต่คือมันแยก เอ่อไอ้พวกพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเนี่ยเห็นป่ะมีมอลลี่มีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเอ่อ ทอยอาร์ตนะเป็นกล่องสุ่มทอยอาร์ตนะก็เนี่ยสามร้อยห้าสิบเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยสมมติว่าเราเลือกอันนี้นะกี่อัน หนึ่งอันสองอันอะไรเงี้ยเราก็มาเลือกดูอันนี้คือเหมือนตู้ต่อยเต่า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 บินเลย นะเห็นป่ะเนี่ย สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สามมันก็จะเลือกออกมามาเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเราจะเอาอะไรเราจะเอาอันนี้ปุ๊บ กี่อันหนึ่งอันสองอันเนี่ยอันละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะถ้าจ่ายเงินสดหรือสแกนสแกนปุ๊บเราก็เลือกได้นะ เอาเนี่ยพร้อมเพย์อะไรเงี้ย เห็นป่ะเราก็สแกนได้เลย มันก็จะลงมาเลยนะฮะแต่คือว่ามันไม่ใช่แนวของเราแต่คือว่าใครชอบนะเนี่ยกล่องสุ่มเนี่ยมาเลือกได้เลยนะฮะประมาณนี้แล้วนี่มีนี่อ่ะเห็นป่ะ เนี่ย มันก็จะบอกว่ากล่องนี้เป็นอะไรกล่องนี้มันมีกี่แบบเนี่ยหลายแบบเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมอลลี่วินเทจคลาสสิก้าเนี่ยเห็นไหมมันมีขายหลายแบบเลยเนี่ย เนี่ยแต่คือมันก็สุ่มไงว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะสามร้อยกว่าบาทเราก็ไม่ต้องไปหาละเนี่ยซื้อได้เลยนะมีตามห้างเนี่ยคนคนมาเยอะมีดูเยอะเลยอ่ะโอเคไปดีกว่านี่นี่อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักเนี่ย เนี่ย monster เนี่ยมอน The Monster Toy เนี่ยเห็นปะถ้าใครชอบเนี่ยดีเลยแล้วก็มีเป็นแบบนี้นะ ที่เมกะพลาซ่าก็มีแต่คือว่าเราเลือกขายแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เรามากดได้เลยไงมันก็สุ่มเหมือนกันไม่ต่างกันเพราะว่ากล่องมัน มันปิดมาหมดเราไม่รู้ว่าเป็นได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูเจ๋งดิไปดีกว่าปะ เฮ้ วันนี้กลับก่อนละกันคือจริงๆแล้วเฮียมีธุระแต่คือว่าให้ดูนะ ของที่พี่ๆเขาบริจาคอันนี้ก็ยังไม่ได้เอาให้ทุกคนได้ดูว่ามีอะไรนะแล้วก็นี่ ดูนี่ดิ นี่ดิ เนี่ยบริจาคและตัวดิดูตัวดิโอ้โห นะนี่เลสเท เอาค่อยว่ามาดูขอบคุณน้องคลิกมากๆนะครับผมที่เอามาให้และบริจาคมีตัวที่ประกอบแล้วกับตัวที่ยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวมาไล่ดูกันอีกทีแล้วกันโอ้โคตรแบบ คือดีใจแทนน้องๆจริงๆนะครับผมก็ <laughs> จะคิดว่าวิธีจะแจกยังไงเนี่ยเครียดมากนะอย่างที่บอกคือ ค่อยมาว่ากันแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ Vlog Daily เฮียก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะพูดอะไรไม่ออกเลยแล้วก็มีเอ่อ เอฟ ซี นะมาคุยเรื่องบริจาคเรื่องอะไรเงี้ยวันนี้ทั้งวันเลยก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมก็ ดีใจมากๆครับวันนี้ไปดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาแจงรายละเอียดเนี่ยเยอะแยะเลยนะ เจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ